การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ภาษาบาลีเพิ่นว่าการสั่งสมบุญ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ บุญเอ่ยบาปเอ่ย แม้เพียงน้อยนิดเพิ่นก็บ่ให้ประมาทนะ บุญน้อยนิดก็บ่ให้ประมาทบาปน้อยนิดก็บ่ให้ประมาท เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแหละทั้งบุญทั้งบาปแหละเมื่อหลังเมื่อเราเฮ็ดลงไปแล้ว บาปมันก็ให้ผลบุญมันก็ให้ผล ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไปแล้วมันบ่ให้ผลบ่มี บอกว่าบาปว่าบุญแหละ สิมากสิน้อย เฮ็ดไปมันก็ได้มันก็มีไอ้ มันก็มีไอ้ผลลัพธ์ด้วยมันก็ให้ผลของมัน <coughs> เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปรารถนาความสุขความเจริญเราก็ต้องสร้างสิ่งที่ดีสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลไว้ อันใดที่มันบ่ดีก็พยายามลดละเลิกไป และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งความสุขความเจริญนี่นะมันมาจากไส มาจากจิตจากใจของเขานั่นแหละ <coughs> จิตบอกว่าความสุขเอ่ยบอกว่าความสุขหรือว่าความทุกข์ต่างๆนะ มันเกิดมาจากจิตจากใจของเขานะ แต่ผู้ฉลาดบัดนี้ ผู้ฉลาดพยายามรักษาจิตรักษาใจเจ้าของเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของ อันใดที่มันบ่ดีบัดนี้เวลาคิดบ่ดีขึ้นมาทิ่มไป เวลามันคิดชั่วขึ้นมาก็ทิ่มไป เมื่อเรา อันใดอันใดที่มันดีบัดนี้จิตใจจิตใจมันดีพยายามประคับประคองจิตใจให้มันดี สิสุขสิทุกข์เฮากันมันเกิดมาจากจิตเฮานั่นแหละพยายามประคับประคองจิตใจให้ตัวเองให้มันดี อย่างเข้าวัดเข้าวา เข้ามาวัดเข้าเข้าวัดวัดเข้ามาอย่างมาเพื่ออย่างเพื่อวัดจิตวัดใจเจ้าของอย่างโบราณเพิ่นว่านะวัดจิตวัดใจเจ้าของจิตใจเฮามันดีส่ำใดบ่ดีส่ำใดมันอยากหายเขาอยู่บ่หรือมันคิดดีคิดชั่วเขาแบบใดเข้ามาวัดก็ให้ได้รู้ วัดวัดวัดจิตวัดใจเจ้าของอย่าง ครูบาอาจารย์เพิ่นว่านะ เอามาวัดให้กัน มาวัดแต่ละเทื่อ ส่วนมากกันไปภูหลวงแน่ไปผาแอกแน่ ที่ไปก็มีหยังไปเข้าวัดกัน เว้าพื้นกัน เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ ที่จริงนะ คำเว้าเอ่ยหรือว่าไอ้เรื่องผู้อื่นเอ่ย ที่จริงนะเฮาเฮาเรียกเลี้ยงได้ คนเฮานี่นะเว้าให้ฆ่ากันก็ได้เว้าให้ฮักกันก็ได้ อย่างสิ่งใดที่เขาบ่ดีความความดีนะความบ่ดีของผู้อื่นนั้นบางทีเขาบ่ต้องมาเว้า หาเอาแต่เรื่องความดีมาเว้านี่ มันก็บ่ได้ผิดกันได้ล่ะมันก็บ่ได้ผิดพ้องมองใจกันได้ล่ะ แต่นี่บางที ความดีหลายๆบ่บ่เคยบ่เคยมองเบิ่งแล้วก็บ่เคยบ่เคยแนมหาเนี่ย อันใดไอ้ความชั่วของเขาน้อยเดียวก็เห็นเขาไปเฮ็ดอยู่ไสก็เห็นหูจักเบิดหูเบิดบ่ดีไปนั้นไปนี้ มันความดีเขาบ่เคยบ่เคยมาว่าให้บ่เคยมาว่าบัดเดี๋ยวฟังเนี่ย อันที่จริงนะเขาลงมาวัดเออก็ว่าแต่สิ่งแนวดีๆนะเออยายนั้นกัน ยายนั้นก็เราก็ดีได้เราก็จบได้ผู้นั้นผู้นี้ก็จบได้ เราลงวัด เราบ่มาลงวัดกันเมื่อใดเราบ่มาเราก็ฝากกับคงเข้ามา เรา เราก็ดีของเราอยู่สิ่งใดบ่อืมสิ่งใดดีๆเขาหามาเว้าหามานั่นกันตัว นี่บางทีลงวัดที่เคยได้ยินมาเนาะลงลงวัดมากมาเว้าฟื้นเว้าขวัญแล้วเว้าฟื้นลูกเขยเนี่ยฟื้นลูกฟื้นผัวเนี่ยฟื้นผู้นั้นผู้นี้เนี่ยมันก็เลยบ่ได้นั่นเลย ที่เพราะเพราะอย่างเพราะจิตใจเขาบ่เป็นบุญ เอาบ่ได้เบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของบ่ได้รักษาจิตรักษาใจเจ้าของ การรักษาศีล รักษาศีลก็คือหยังศีลก็สำรวมกายสำรวมใจสำ สำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจา ใจไม่คิดหยังเราก็ฮู้ แล้วก็ยังมีคำเว้าอยู่ด้วยว่า ก่อนที่สิเว้านะให้มีสติ จงคิดทุกจงคิดทุกคำที่จะพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด บางคนเว้าเว้าไปว่าได้คิดนะ เว้าไปว่าพอแต่หลงปากก็เว้าไปไม่ได้มีสติแล้วไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเออเว้าไปแล้วผู้นี้เขาสิเป็นยังไงเขาสิเครียดสิสร้างเขาสิ มันสิได้ประโยชน์หรือบ่ได้ประโยชน์ลงปากแล้วเว้า คิดสะก้อนเพิ่นยังบอกว่าคิดสะก้อนเว้าอย่างคือสะก้อนมันเว้าไปแล้วมันสิดีบ่สิดีบ่ดีมันบ่ดีฮะก็บ่เฮาก็บ่ต้องเว้าเว้าเว้าแต่แนวที่มันดีๆมันก็สมัครสมานสามัคคีกันนะฮักกันแพงกัน <coughs> พระสงฆ์องค์เจ้าเอ่ยหรือว่าญาติโยมเอ่ย กันแม้แต่พระสงฆ์เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่งกันเพิ่งก็ห่วงใยเถอะนะ อย่างพระสงฆ์ยืมกันองค์สององค์นี่ เวลาไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเพิ่งก็บอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตอนนี้เธอมีความสมัครสมานสามัคคีกันอยู่อยู่อยู่ดีหรือ คณะไอ้ฆราวาสญาติโยมคือกัน บอกว่าพระว่าโยม ถ้าขาดความสามัคคีถ้าผิดพ้องหมองใจกันเลย บ้านก็บ่เจริญวัดก็บ่เจริญ <coughs> นี่ที่ มาอยู่มานี่ ยี่เกือบยี่สิบปีสิบกว่าปียี่สิบปีบ้านกกอกนะ ปีนี้ ปีนี้ก็แห้งแย่ ก็ดีดอกว่ามันบ่ดีดอก แต่ก่อนก็ดีแต่คุมื้อนี่ก็ คุมื้อนี่ยังบ่ดีมันก็ดีแต่คือบ่ดีคือแต่ก่อนนะการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็สาธุอนุโมทนาอยู่ แต่มันก็มันจังได๋นะบ้านน้อยๆบ้านซ้ำฝ่ามือนะบ่กี่หลังคา ผิดพ้องหมองใจกันหลายก๊กหลายฝ่าย ก็เลยว่ามันเป็นอย่างเพราะอย่าง บางทีลูกหลานหรือญาติพี่น้องครอบครัวอย่างบางทีผิดพ้องหมองใจกัน เป็นหยังเฮาบ่จังหันหน้ามาคุยกันสมัครสมานสามัคคีกันมีหยังก็คุยกันเว้ากันบ้านน้อยๆผิดพ้องหมองใจกันเฮ็ดหยังฮักกันแพงกัน เคยแต่ก่อนเคยเว้าอยู่ตลอดว่าพุ่นกับพี่นี่กับน้องปองดองฮักแกนยามบ่ทุกข์ยากแค้นว่านเอิ้นใส่กัน แต่เวลาตายนะเวลาตายกับไทบ้านเดียวไทบ้านเดียวแล้วก็แก้กันไปทิ่มไทบ้านอื่นบ่นี้เพิ่นมาแก้เฮาไปทิ่มได้แล้วก็ไทบ้านเดียวกันกับญาติพี่น้องไปแก้กันไปทิ่ม ก็มีอย่างก็คุยกันเว้ากัน ที่ บ้านกกอกเนี่ยเขาว่ามัน วาสนาดีหรือว่ากระบุญอย่างนึงเลย เพราะอีหยังแต่ละปีเอ้ยพระสงฆ์องค์เจ้าก็บ่เคยขาดเลย บ้านอื่นนะ บ้านละองค์สององค์นี่บ้านกกอกนะที่ว่ามีโอกาสแล้วก็มีโอกาสได้เฮ็ดบุญแล้วก็ คือว่าโชคดีแล้วก็มีบุญแล้วมีบุญกว่าบ้านอื่นนะ แต่ละปีพระสงฆ์องค์เจ้าก็ บ่ได้ขาดแล้วเขาก็มีโอกาสได้เฮ็ดบุญได้ทาน เพราะว่าอย่างชีวิตคนเฮานะ พระพุทธเจ้าเพิ่งก็บอกว่าการเดินทางในวัฏสงสาร เราเกิดมาแล้วเกิดตายเกิดตายทุกมื้อนี้นะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายชีวิตวนเวียนในวัฏสงสารนะสิ่งที่จำเป็นที่สิ่งที่จำเป็นที่สุดแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำและสิ่งที่จำเป็นที่สุด มันเป็นเหตุที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเดินทางของเราคือบุญคือกุศล นี่บ่ได้ยุให้ผู้อื่นบ่ได้ยุให้ผู้ใดเฮ็ดบุญให้ทานดอกแต่ความจริงมันต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่าตราบใดเรายังวนเวียนเกิดตายเกิดตายแบบนี้ ก็ต้องอาศัยบุญอาศัยบุญอาศัยกุศลเป็นเครื่องนำทาง จนกว่าผู้ใดจนกว่าจะถึงนิพพานจนกว่าจิตเราจะหลุดพ้น แต่ในขณะที่ว่าเรายัง เรายังวนเวียนอยู่แบบนี้ ก็ พยายามขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลให้เจ้าของ อย่างน้อยๆตายไป อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยตายไปไปขึ้นสวรรค์ก็ยังดีนะ ถึงบอกไปขึ้นสวรรค์ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี มันก็ยังดีนะไปเกิดชาติหน้าก็เออไปเกิดในตระกูลที่ดีๆหรือว่าสถานที่ดีๆ มันก็ยังยังดีกว่าไปตายไปแล้วไปตกนรกหรือว่า บ่ตกนรกก็ไปก็ไปเกิดในที่สถานที่มันบ่ดี อืม <coughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับอย่างมื้อนี้ที่เพิ่นได้ญาติโยมได้พากันมา มาไอ้ หยัง ทำตามประเพณีหรือว่ามาสืบสานประเพณีไว้แต่ละปีก็มีบุญเข้า บุญเข้าประดับดินบุญเข้าสร้างมาก็พากันมาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย กันที่แน่ๆก็มันเราทำบุญมันก็ที่จริงมันก็ ส่วนบุญส่วนนึงก็เป็นของเฮานะ การอนุโมทนาสาธุการนะสุดท้ายกันบ่มีหยังดอก ที่ ที่เว้าที่วันที่เว้าที่นั้นมาก็เพื่ออย่าง ก็ความฮักความสงความฮักหรือว่าความสงสารสงสารที่ว่าเออต่างคนก็ต่างเกิดมามาร่วมกัน อาตมาก็มีกรรมได้มาอยู่บ้านกกอก ได้บวชมาแล้วก็ได้มาอยู่ได้ได้มาอยู่สถานที่แห่งนี้ บ่อนใดที่มันดีๆหรือว่าที่ร่ำๆรวยๆก็ไปอยู่กับเขาบ่ได้ ว่าวาสนาอาตมาก็ได้อยู่นั้น ก็ต้องเจ้าแบบนี้แหละ บางทีก็ป้าเปียกป้าเมื่อบางทีก็ได้หายได้จมกันบางทีก็ได้ด่ากันอย่างนี้ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นกันบอกว่าบุญว่าบาปมัน ก็ย่างไปเดียวแหละเกียร์เดียวไป คือคนไอ้คือคนเคยเดินทางก็เกียร์เดียวไปไอ้นั่นเดียวไปจูงเดียวไป อ่าสุดท้ายก็อนุโมทนาสาธุการสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลที่ได้ที่บรรดาญาติโยมได้ทำมาในอดีตกาลในปัจจุบันกาล และที่ทำต่อไปในอนาคตกาลหากสิ่งใดเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้บุญกุศลส่วนนั้นจงเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นพลวะเป็นปัจจัย ให้โยมทุกคนมีความสุขกับความเจริญ ถ้านึกคิดสิ่งใดที่บ่ผิดทำนองของธรรม ก็ขอให้ความคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ อ่ารับพร